คลอโรฟิลล์เพื่อสุขภาพจากการวิจัยสกัดพืชผักสีเขียวกว่า 6,000 ชนิด พบว่าสารคลอโรฟิลล์ที่ดีที่สุดนั้นต้องมาจากต้นอัลฟาฟาซึ่งได้รับการยอมรับในวงการแพทย์ด้วย 2 รางวัลโนเบล ด้วยประโยชน์มากมายของคลอโรฟิลล์เช่นเพิ่มเม็ดเลือดแดง เพิ่มออกซิเจน ลดระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยระบบตับไตให้ความสดชื่น ผิวพรรณเปล่งปลั่งช่วยระบบขับถ่าย ระบบกระเพาะอาหาร ลดอาการปวดประจำเดือน อาการปวดหัว ช่วยเสริมสร้างแคลเซียมทำให้กระดูกแข็งแรงขึ้น คลอโรฟิลล์ที่วงการแพทย์ยอมรับต้องมีสารคลอโรฟิลล์อย่างน้อย 95% แต่ของเรา 100% เต็ม มีเครื่องหมายอย.รับรองหายแปลกใจแล้วสิว่าทำไมดาราถึงชอบถือขวดน้ำสีเขียว
วิทยากรที่จะมาบรรยายในวันนี้นะครับ ท่านเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมาก ประวัติการทำงานของท่าน ท่านเป็นผู้ก่อตั้งคณะแพทยศาสตร์สายพรีคลินิก คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒหัวหน้าภาควิชากายวิภาคศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล เป็นอาจารย์ประจำสอนนักศึกษาแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตขอกราบเรียนเชิญดร.สังสิทธิ์ศรีสุคนบรรยายให้ความรู้กับท่านผู้ฟังด้วยครับ
ก็สวัสดีนะครับ คนมีเลือดเยอะแยะนะครับ เม็ดเลือดแดงมี 25 ล้านล้านตัวพาอาหารไปเลี้ยง เม็ดเลือดแดงมันกลมและมันก็เว้าเหมือนขนมโดนัทมันซ้อนกันอยู่ครับ พื้นผิวตรงเว้าๆนี้สำคัญมากเป็นพื้นผิวที่ทำปฏิกิริยาจะแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนจะแลกเปลี่ยนอาหารแลกเปลี่ยนที่พื้นผิวเว้าๆอันนี้ แต่ปรากฏว่าเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเกาะเป็นก้อน มันซ้อนเหมือนสตางค์มาซ้อนกันนะฮะเมื่อมันซ้อนอย่างนี้เป็นยังไง ตรงไหนมีเม็ดเลือดแดงก็เป็นกลุ่มซ้อนกันอยู่ ตรงไหนไม่มีก็เป็นน้ำเลือดพลาสมาว่างกันไปครับ นี่แหละครับคนป่วยครับ เพราะพื้นผิวในการทำงานได้ 5% ถึง 15% ประสิทธิภาพในการทำงานเม็ดเลือดแดงหายไปแล้ว 85% ถึง 95% คนที่เบื่อนะครับ เลือดจะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยครับเราเบื่อเพราะพิษไปแทรกซึมในเลือดแล้วไปที่สมองก็ซึมเศร้าปวดเป็นไข้เราจะต้องแก้ไขทำให้เลือดกระจายครับคือทำให้เลือดบริสุทธิ์พบว่าสามารถทำได้โดยใช้พืชผักเป็นตัวเดินพืชผักดียังไงนะฮะเลือดคนมีสีแดงเพราะมีฮีโมโกลบินเลือดของพืชมีสีเขียวเพราะมีคลอโรฟิลล์คนที่พบคลอโรฟิลล์เป็นคนแรกดร.วินสแตเตอร์ได้รับรางวัล Nobel Prize ดังไปเลยครับคนที่พบฮีโมโกลบินชื่อดร.ฮันฟิเชอร์ก็ได้รับรางวัลโนเบลไปแล้วถ้าคนไม่มีเลือดตายครับถ้าพืชสีเขียวไม่มีคลอโรฟิลล์ตายครับฮีโมโกลบินนี้มันมีสีแดงเพราะมีเหล็กส่วนคลอโรฟิลล์มีสีเขียวเพราะมีธาตุแมกนีเซียมนอกนั้นเหมือนกันหมดเลยครับมันเหมือนกันและอยู่ที่เดียวกันมันต่างกันตรงกลางมีแมกนีเซียมในคลอโรฟิลล์และในฮีโมโกลบินมีธาตุเหล็กต่างนิดเดียวครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนคิดโอ้งี้สบายเลยเรากินคลอโรฟิลล์เข้าไปแทนเลือดเลยฮะแทนได้เลยครับคลอโรฟิลล์ในพืชนั้นคนเอามาใช้ประโยชน์ได้แค่ 5% เพราะเราไม่มีน้ำย่อยที่จะเอาคลอโรฟิลล์ออกมาได้เมื่อย่อยได้ประมาณ 5% จะต้องกินพืชนะครับเขียวๆนะวันละ1กิโลกรัมถึง2กิโลกรัมใครกินได้ กินวันละ100 กรัมพอไหว200 กรัมพอได้โอ้โหวันละ1 กิโลกรัมไม่มีทางครับเรากินไม่ได้ทำไงดีเนี่ยต้องหาทางแก้ไขครับนักวิทยาศาสตร์จึงพยายามสกัดและเอามาใช้ทางการแพทย์ได้ผลจริงๆครับเขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์คำว่าบริสุทธิ์นะครับจะต้องมีเนื้อคลอโรฟิลล์อย่างน้อย 95% นี่คือคำจำกัดความของอย.องค์การอาหารและยาทั่วโลกเขายึดถือมานานแล้วเมืองไทยก็เป็นตัวนี้นะครับคำว่าบริสุทธิ์จะต้องมีเนื้อสารเช่นคลอโรฟิลล์นี้ 95% ขึ้นไปเขาทำได้ครับราคาแพงดับดิ้นเลยครับเอามาวิจัยโอ้ได้ผลดีมากสามารถทำให้บริสุทธิ์และสกัดออกมาได้โดยมีกระบวนการ 15 ขั้นตอนและมีคุณภาพเหมือนของธรรมชาติแท้ทุกประการเลยครับคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์แพทย์วิจัยกันมานะเป็นร้อยๆเรื่องมีเอกสาร paper ยืนยันเยอะแยะทั่วโลกครับที่เขาทำกันที่ฝรั่งทำนะฮะโดยเฉพาะอเมริกา ใช้ได้ผลดีมากข่าวนี้บูมมากครับบูมไปทั่วโลกโอ้โหคนตื่นเต้นครับบริษัทการค้าหัวใสฮะเอาน้ำอัลฟาออกมาขายเลยนี่คือคลอโรฟิลเลยครับมันเป็นคลอโรฟิลจริงๆแต่ไม่บริสุทธิ์ฮะเอามาขายใส่ยาสารพัดเลยฮะคุณกินเข้าไปไม่มีโทษแต่ว่าไม่มีประโยชน์ครับเพราะมันไม่ใช่คลอโรฟิลบริสุทธิ์มันหลอกขายครับที่ขวดนะฮะจะต้องเขียนว่าคลอโรฟิลบริสุทธิ์จึงจะถูกต้องในเมืองไทยมียี่ห้อเดียวครับในขณะนี้ที่อเมริกามี 2-3 ยี่ห้อเพราะที่เอามาขายผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทนะฮะของหลอกขายเท่านั้นครับคุณกินมากๆนะฮะสะสมในตับแล้วเกิดเป็นพิษคนวิจัยมีหลายสิบคนนะผมอ้างคนเดียวพอครับนายแพทย์ลอเรนซ์สมิธนะฮะเป็นศาสตราจารย์แพทย์นะฮะทางพยาธิวิทยาของมาเทมเปิลอยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียเขาทำเป็นกลุ่มใหญ่มากนะฮะเขาทำวิจัยและคลอโรฟิลอย่างนี้แหละครับไม่มีพิษฮะกินเท่าไหร่ก็ไม่มีพิษฉีดเท่าไหร่ก็ไม่มีพิษครับให้คนกินไปเรื่อยๆนะเท่าไหร่ก็ไม่มีอันตรายเห็นไหมฮะคลอโรฟิลเป็นสารตัวเดียวในโลกที่ถือว่าไม่มีผลข้างเคียงในการกินหรือฉีดครับยืนยันได้จากข้อมูลที่เขียนไว้เยอะแยะเลยครับคนทุกคนที่ป่วยคนทุกคนที่เครียดที่กลุ้มใจเสียใจเบื่อหน่ายเพราะออกซิเจนในร่างกายไม่บริสุทธิ์ครับควรจะต้องล้างพิษเพื่อทำให้ออกซิเจนในร่างกายนี้บริสุทธิ์เท่าที่ทำได้การล้างพิษที่ดีที่สุดนะฮะคือการล้างพิษในเลือดครับกินผักเขียวๆวันละ1 กิโลกรัมขึ้นไปอันนี้ทำไม่ได้แน่นะครับเพราะอะไรเราไม่ได้ฝึกมาตั้งแต่เล็กวิธีที่แก้ไขง่ายมากคือกินคลอโรฟิลบริสุทธิ์ครับกินล้างพิษเลยรู้ผลเลยนะเพราะอะไรเพราะคลอโรฟิลเข้ากระเพาะมันซึมเลยครับเข้าเส้นเลือดไปทำหน้าที่เร็วมากเพียงแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเลือดกระจายคลอโรฟิลบริสุทธิ์นะครับล้างพิษในเลือดดีที่สุดผมเป็นนักธรรมชาติบำบัดนะครับผมไม่ป่วยมานาน5 ปีแล้วนะครับไม่เคยป่วยแม้กระทั่งเป็นหวัดซึ่งแต่ก่อนนี้ผมป่วยมาราธอนมีประวัติเยอะแยะยาวเหยียดป่วยทั้งปีทั้งชาตินะครับผมเป็นโรคภูมิแพ้เดี๋ยวนี้ไม่เคยป่วยอีกเลยครับเลือดบริสุทธิ์นะครับมันก็สามารถทำงานได้คลอโรฟิลล้างพิษในเลือดที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกเลยผมพูดเต็มปากเต็มคำแพทย์นักธรรมชาติบำบัดเขารู้มานานแล้ว